อืม เห็นไหมไว้เรากลับมาก็ไม่เห็นมาเลย ไปละ มาแล้ว อืม ไงวันนี้เป็นทางการมาก
สส
อืม มีคนแบบว่าแอบ เมาส์บอกว่าพี่เหมือนสสวันนี้พี่แต่งตัวเหมือนสส
แนนบอกว่าสสได้แต่อย่าสว
หืม นะ คืออะไรนะ
แนนบอกว่าอย่าสว
แปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรคะ
อันนี้ทิ้ง
ทิชชู่
อันนี้ไม่อันเก่าพี่ทิ้งสวคืออะไร ฮะ อะไรอ่ะแนน คืออะไรอ่ะสวอะไรอ่ะ เป็นคำอะไรอ่ะ สวัสดอะไรนะมันคืออะไรอ่ะสวคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้นะคะก็ไปร่วมงานของ เขาเรียกนะกรมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ UN เนี่ย สหอะไรประชา
ที่สหประชาชาติค่ะ
ที่สหประชาชาตินะคะวันนี้ด้วยความที่วันนี้มันเป็นวัน
สตรี
สตรีสากลโลกใช่ไหมInternational
สากล
Women ใช่ไหม
ค่ะ
Day นะคะก็เข้าไปฟังเขาพูดแบบว่ามันมีเด็กโอ้มีน้องๆเด็กๆแบบพูดเก่งมากอะไรอ่ะสว ไม่ได้ใครพูดแนนเหรอ ติ๊ก <laughs> หมดกันอ่ะ
ไม่แนนบอกแนนเปลี่ยนบอกว่าเป็น
อืม อืม
สมาชิกอะไรวุฒิสภาอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าสว
อื มอย่านะ เมาพี่เหรอ ก็ไปร่วมงานนะคะ แล้วก็ไปฟังหลายท่านมันจะมีทูตของแต่ละประเทศเนี่ยมาพูดถึง สิ่งที่เกิดสิ่งที่แบบว่าประเทศเขากำลังทำอยู่สิ่งที่เกิดในประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เกี่ยวกับผู้หญิงกับเด็กเกี่ยวกับความยากจนเกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อม มีหมดนะคะวันนี้ที่ไปคุยกัน เราก็วันนี้เราเป็นแขกเราก็ไปนั่งฟังกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือตัวเติมหน้านิดนึงโบมากเลย โอ้ยตาโบมาก เมื่อกี้ก็เลยแบบว่าพอเสร็จตรงนู้นปุ๊บ ก็ไปทำธุระเลย ไล่ตามทาง นี่เราก็ถือว่าวันนี้เราไปหลายที่นะ เสร็จงานเสร็จแล้วก็ไปเกสรเกสรเสร็จแล้วก็มาเอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียมเสร็จตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยม คุณเทเลซ่านิดหนึ่งนะคะ ไปเยี่ยมเอนิดนึง แต่ว่าฟังจากที่คุยกันแล้วก็ น่าจะดีขึ้นเยอะแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับบ้านแต่แค่เสียงอาจจะ <coughs> เสียงแหบนิดนึง <laughs> เสียงแหบนิดนึง โอ้น่ารักที่สุดค่ะพรชัยสวสวยว้าว <laughs> น่ารักที่สุดเลย โอ้ อ่ะอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้น
ก็รถติดเหมือนกันนะวันนี้ สวยจังค่ะวันนี้ก็ดูแบบว่าดูแบบ เป็นทางการเล็กน้อย
เรียบร้อย
นะเรียบร้อยมากวันนี้เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
เมื่อกี้ที่นาเอาเอฟเอเข็มกลัดออกแล้วเพราะเดี๋ยวจะดูเป็นแบบ ทางการมากจนเกินไป นะคะเข็มกลัดที่เขาให้มาก็เป็นอันนี้
มันตัว magnet ใช่ไหม
เป็น magnet ใช่ ก็ดีนะ สวย
พาแฟนกลับไปเยี่ยมพี่เอ๋ด้วยได้ไหมคะ
เห็นไหมหลากหลายสี อีกหน่อยพี่ต้องมีเข็มกลัดติดมีนู่นมีนี่ติดไม่ใช่ <laughs> มันจะมาใส่สูทแล้วก็มีเข็มกลัดมีอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด
วันนี้พี่ตินาแอบหล่อนะคะ
หล่ออะหล่อเหรอ อะไรเนี่ยเขา ฮะอะไรเนี่ย โอ้ เห็นไหมผมแป๊บนึงก็คลายแล้ว วันนี้หน้าน้อยนะ น้อยไหม เชียงใหม่สตรอเบอรี่ ออกมาขายข้างนอกนี้มันไม่ลาขึ้นเหรอ มันไม่ได้มันไม่ใช่ไหมมันอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย พี่ตินาสวยเลิศขอบคุณค่ะ สวยตลอดไม่เคยเปลี่ยน thank you สวยเท่ นี่เห็นไหมโอ้โห มีปกออกมาด้วย โอ้โห นะสร้อยกับหัวกับหางไปกัน ตัวอะไรนะ ตัวอะไร ตัว C รถติดมากเลยอ่ะนี่แหละค่ะ วันนี้สิ่งที่เราทำวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ก็คือ ก็ไม่แค่นี้ก็หลายอย่างแล้วนะ ก็เดี๋ยว
โอ้ย
<coughs> เดี๋ยวเยี่ยมพี่เอเสร็จก็คง กลับไปพักผ่อนนิดนึงนะคะ อาจจะไป ทำจุกจิกจุกจิก ไปอยู่กับลูกสาวหน่อยไม่ค่อยอยู่กับลูกสาวนี้เดี๋ยวเขาน้อยใจ ไปอยู่กับเพื่อนซีติ๊กเขา แต่ติ๊กมานี่เขาไม่เห่านะ ตอนที่แบบเห็นเดินเข้ามาอาจจะเห่า แต่ว่า
ใช่ใช่
ปกติคนอื่นนี่คือแบบถึงจะเห็นหลายครั้งเนี่ยเขาจะแบบเห่าแล้วแบบเหมือนเห่าแบบหมาใหญ่มากอะ แปลว่าเขาต้องได้กลิ่น ใช่ไหม
ได้กลิ่นหมาเหรอพี่
อ่ะเขามันก็อาจจะมีเซนส์แหละว่าติ๊กแบบว่าเออมีหมาอะไรอย่างเงี้ยแต่แอมก็มีหมานี่
ใช่ใช่
เห่าแอมกับหมู ประมาณนี้ it's watching พี่ตินา ทำไมบอกพี่รออ่ะ ยังเลี้ยงรอตไวเลอร์
พี่เบิร์ด บอกพี่เบิร์ดเมาส์พี่ตินา
วะพี่เบิร์ดเมาส์อะไรพี่อีกอ่ะ
นั่นแหละค่ะอันตรงนิ้วพี่อะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ไหน
พี่เบิร์ดเมาส์พี่ตินา
เมื่อวันเสาร์ว่าพอดีมันจะมีติ้งติ้งขึ้นมา มีพี่เข้าไปดู แต่พี่ไม่ได้พี่ฟังแป๊บเดียวนะของพี่เบิร์ดอ่ะ พอดีมันมีติ้งเข้ามาแล้วมือไปกด แล้วดันเข้าไปในห้องของพี่เบิร์ด
อ
อาจจะพี่
ื ม
เบิร์ดเมาอะไรพี่อ่ะ พี่แบบพอดีอ่ะเป็นมือไปโดนแป๊บหนึ่งพี่ก็เลยต้องออก อืม ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ พี่ก็เมาอะไร Today is my birthday. I want you to say happy birthday to me. Happy birthday. อ่านชื่อว่ายังไงอ่ะ How do you pronounce your name? เตียเออ หมอไม่เห็นอ่ะ T อ่านยังไงอ่ะ T A ว่านา Happy birthday wishing you all the best นะคะ Have a great year Okay ลูกสาวน่ารัก ไม่โกโกวาใช่ไหมเห็นไหม <laughs> รัดติ้วมากลูกพี่รัดติ้วมากสงสารมัน ก็ชอบมากที่จะบอกว่ารักก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน ชอบต่างหู พี่เอหายไอ้จ้องหูค่ะพี่เอหายเร็วๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวบอกพี่เอให้น่ารักไหม เป็นเนี่ยมีน้องให้พี่นะพี่นานมากแล้วอ่ะต่างหูคนเนี้ย นานมากเลย แต่พี่ก็ชอบใส่นะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊นา I'm not หัวหิน พีโรดน enjoy นะคะ Have fun ขนตา เด้งฟูมากตอนแรกพี่คิดว่าแมงมุมหรือตะขาบอยู่เกาะตาเนี่ย
วันนี้บางนะพี่แต่
บางแต่ยาวมากพี่เห็นพี่ก็โอเคเลทแล้วไม่เป็นไร
เด้งแบบ
<laughs> ยาวมากร้านกาแฟนี่น่ารักดีMiss you thank you oops I did it again ขับรถดีๆนะคะพี่ติ๊ก ไปไหนต่อครับพี่ไปเยี่ยมพี่เอ๋จ้ะเปิ้ล ให้พี่เอ๋หายไวๆนะคะขอบคุณค่ะ ร้องเพลงสดให้ฟังเมื่อกี้ไง Oops I did it again วันก่อนแอบเห็นพี่อวย ไม่พอวันเกิดที่ พี่นกสินใจพี่เคยร่วมงานกันไหมคะไม่เคยแต่ว่าพี่ชื่นชมพี่นกมากนะพี่ชอบพี่นกมาก พี่เจอพี่นกครั้งแรกตอนนั้นนะพี่นกเพิ่งเข้ามาในวงการพี่ยังไม่เข้ามาในวงการเลยตอนนั้นเด็กๆอยู่ยังแบบเริ่มถ่ายแบบมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย พี่นกสวยมากแล้วก็พี่นกเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ชอบ การแสดงของพี่นกอะนะ
ใช่ค่ะ
ชอบมากเป็นหนึ่งในดาราที่พี่ชื่นชอบมากๆมีอยู่ไม่กี่คนนะที่พี่ชื่นชอบแบบดารา หมายถึงที่พี่แบบว่า admire เรื่องของความสามารถจริงๆนะ พี่นกเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ พี่เบิร์ดขึ้นไปอ๋อที่จอดเลยใช่ปะไปดูก็ได้ พี่เบิร์ดฝากความคิดถึงถึงพี่ติ๊นาด้วยอ้าว พี่ก็คิดถึงพี่เบิร์ดนะไม่ได้เจอตั้งนาน <laughs> ฝากความคิดถึงถึงพี่เบิร์ดด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีก็บาเล่ก็ได้นะ
ได้พี่เดี๋ยวดู
มีไหม เลี้ยวไม่ได้ โอ้ยเผ็ดจังYou are a rose from a garden. Thank you. ถ้าว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคงใช่ไหม
ใช่
ร้องผิดสวยเลยหากขอบเอ๊ะ ฟ้า ฉันรักที่มันคงใช่ไหม ทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา เลี้ยวนี้เหรอเลี้ยวนี้อันนี้คือตรง ที่จอดรถอาคารพักอาคารจอดรถเราต้องไปทางนี้
อาคารจอดรถที่จอดรถดีกว่านะ
นกน้อย บินไปคู่กันเคียงกัน ตกใจคิดว่าปอ เหมือนหนึ่งใจมันผูกพัน
อืม
เราช้าไปนิดหนึ่ง ไม่ต่างกับเรา ดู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  สวัสดีค่ะพี่เบิร์ตเล่าว่าพี่ตินาผมหอม
อื
<laughs> ตายเลยนะพี่ผมเหม็นขึ้นมานี่ไม่ได้เลย
ม
<laughs> ไม่ได้เลยนะแต่พี่ก็ โอเคนะถ้าไม่ไปกินปิ้งย่างเนี่ย <laughs> ไปทางนี้เลย
อืม
มีไหม
จอดได้นะ
อ๋อเออก็ได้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 
ได้พี่เมื่อกี้เขาออกไปค่ะ
โอเค โชคดีไป โอเคสวัสดีค่ะพี่ตินาหนูถามหน่อยได้ไหมคะ พี่ใช้แชมพูอะไรเหรอ พี่ใช้ของณตอนนี้นะ เอ้ยไม่บอกสิเดี๋ยวไปโฆษณาให้เขาอ่ะ <laughs> พี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้พี่ใช้หมดแหละจริงๆนะพี่ก็ไม่ได้บอกว่า fix อยู่กับยี่ห้อหนึ่งนะตอนนี้นะ ทำไมผมพี่ สลวยใช่ไหมจ๊ะ นี่มืดแล้วเนี่ยพี่ตินาลองเปิดคลับ ก็พี่ก็มีนะคลับเฮาส์แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ พี่เบิร์ดบอกว่าพี่ผมหอมตัวหอมตายพี่เขาก็รู้สิว่าพี่เคยดมตินา <laughs> พี่เบิร์ด <laughs> Thank you so much. My name Nani. Love you from Cambodia. Happy birthday Nani. สวัสดีค่ะฝากเยี่ยมพี่เอ๋ยังไม่พอ พี่ต้องกันศาสตร์หมายถึงขนตาพี่เหรอ <laughs> Miss you from Germany.
สวัสดีค่ะเซ็กซี่ โอเคจอชเงี้ย ชอบมากสวยมากขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตินานี่อะไรอ่ะ
แชมพูค่ะ ใช้แชมพูอะไร
ของชมพูใช่ไหม
อืม พี่ตินาชอบอ่า
คือพี่ก็ใช้หลายยี่ห้อนะจริง ถามว่าตอนนี้พี่ใช้ตัวไหนอยู่พี่ก็ใช้ จอยโก้อยู่ มันก็จะหอมประมาณหนึ่ง นะคะ Keep going you sound good โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคพี่เบิร์ดเล่าว่าพี่ตินาทำแหนมข้าวทอดอร่อยมากอันนี้เล่าไหนเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเหรอของแต่พี่เบิร์ดต้องเห็นพี่แบบว่าขึ้นมาแง่เลย นานมากแล้วนะแหนมข้าวทอดเนี่ยอย่างอื่นพี่ก็อร่อยนะจ๊ะ <laughs> ติ๊กบอกว่าเออ เออ เออ อ่ะ เดี๋ยวจะมาคุยใหม่ซีรีส์ที่พี่นกสินใจเล่นใช้เพลงพี่ตินาด้วยอ๋อที่เป็น ขอฉัน คืนเถอะเพลงขอฉันคือซีรีส์อันไหนอ่ะ พี่เคยเห็นอันนึงมีพลิกล็อกอะตั้งนานแล้วใช่ไหม จำไม่ได้แล้วเอาว่างเปิดห้องคุยแนว อือฮึโอเค ลงไปก่อนแล้วต้องอยู่ที่จอดรถด้วยมันเปิดเครื่องแล้วมันเดี๋ยวมีควันเยอะๆนะ เดี๋ยวถ้าหากว่า ไม่สายมากเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใหม่โอเค บ๊ายบายขอไปเยี่ยมคนป่วยก่อนบ๊ายบาย